สวัสดีนะครับ พบกับเกษตรสมบูรณ์ครับ หน้าฮ้อนหน้าแล้งเนาะแต่ก็ยังอยากกินเห็ด วันนี้ผมเลยว่าจะพาไปเพาะเห็ดโคน นะครับเพาะเห็ดโคนไว้กินช่วงหน้าแล้งกันดีกว่า นี่อันนี้ก้อนก้อนเชื้อเห็ดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยา น้ำยาอ่าน้ำยาเชื้อเห็ดหรือน้ำยาจ่าวปวก ที่ทำไว้เนาะ ป่ะเดี๋ยวไปลองทำกันครับ ว่าจะได้กินก่อน จากที่เราขุดหลุมแล้วครับ ขุดหลุมแล้วก็เอาน้ำเทลงไป รอให้น้ำแห้ง พอแห้งเขาก็ เอาเชื้อเห็ดมา อพอแห้งเขาก็เอาเชื้อเห็ดลงไปครับ ก่อนก่อนเชื้อเห็ดลงไปเลย ใส่ก้อนเชื้อเห็ดลงไปครับ ใส่กระดาษครับ ใส่กระดาษใส่ นี้ลงไป ที่ใส่กระดาษลงไปเพื่อเพราะว่าเราจะให้ปวก ให้ปวกมากินครับเพราะปวกมันจะได้อ่า ปวก ปวกมากินนะครับแล้วก็เห็ดมันก็จะขึ้น ตามเชื้อปวกนี่ตัวเนาะครับ ใส่กระดาษลงไป หลังจาก ใส่ใบไม้ลงไปให้เต็มครับ ใส่ใบไม้ไปให้เต็มหลุมเลย เต็มหลุมแล้วนะฮะก็ ราดด้วยน้ำ น้ำหัวเชื้อมาทำกำหนึ่ง
Boom! Oh no!
โอ้เปิดระเบิดเลย อัดไว้เป็นเดือน <laughs> ระเบิดเลย ดีนะไม่ใช่หดแก้ว ราดไปราดไปนี่ครับ อ่า นี่ก็จะได้แล้วครับ ราดไปจากนั้นเขาก็เอา ดินกบนิดหน่อยหนึ่ง เผื่อลมมันปัดใบไม้เนาะเผื่อใบไม้มันปิ๋ว ดินกบกบกบไป นี่ครับตัวนี้ก็ใช้ได้ละอันนี้ก็เหลือแค่รดน้ำ วันเว้นวัน